เฮ้ย เย็ดแค่เดี๋ยว เฮ้ย ได้เลยเหรอทุกคน โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะผมเราก็อยู่ใน Free Fire นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมมีทั้งของฟรีและก็ของที่ต้องเสียเงินนะครับผมก็ก่อนจะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้พี่นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีกิจกรรมสายฟรีกันก่อนเลยนะครับผมก็โอเคครับผมก็วันนี้นะผมพี่มีเว็บดีๆมาให้น้องๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะผมพี่อยู่ในเว็บ Freeone-Zone นะครับผมเป็นเว็บสุ่มแล้วก็อ่าสุ่ม ไอ ดี แล้วก็เป็นเว็บสุ่มเพชรนะครับผมก็วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่น้องนะครับผมคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปพี่นะครับผมเราก็จะอยู่หน้าสมัครใช่ไหมทุกคนโอเคนะผมก็วิธีการสมัครสมาชิกนะผมก็สมัครง่ายๆนะผมเพียงแค่น้องนะผมใส่ ไอ ดี ข้างบนนะผมก็ข้างล่างนะผมให้ใส่เป็น password นะครับผมก็คือ password กับ re password ให้เหมือนกันนะผมสองอันนี้นะครับผม ทีนี้ก็กดสมัครไปเสร็จเรียบร้อยนะผมก็เข้าเว็บมาเลยนะครับผมโอเคครับผมก็มาดูวิธีการเติมเงินนะครับผมตอนนี้นะครับก็เข้าไปที่ทางด้านบนเลยครับผมก็ตอนนี้มีก็ตอนนี้นะผมมีเป็นเติมระบบอั่งเปาอย่างเดียวนะครับผมก็มาดูวิธีการเติมเลยดีกว่าครับผมวิธีการเติมก็นี่แล้วผมตามที่นี้เลยนะครับผมบอกนะครับผมแค่นี้ง่าย ๆนะครับผมแล้วก็ใส่ลิงก์ของขวัญตรงนี้นะครับผมนี่เหมือนที่พี่เคยใส่นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็ตอนนี้พี่ก็เติมมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่มีเครดิตอยู่ร้อยเครดิตนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาดูเกมอะไรมีเกมอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผมก็จะมีเกมสุ่มท่าปักธงนะครับผมมีเกมชิ้นส่วนมีเกมเพชรนะครับผมสุ่มเพชรแล้วก็เป็นสุ่ม ไอ ดี ไม่มีเกลือด้วยนะครับผมก็ใครอยากเล่นไหนก็มาเล่นกันนะผมเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มเพชรให้ดูกันนะครับผมวิธีการสุ่มเพชรก็กดเข้ามานะครับผมแล้วก็กด ยู ไอ ดี ของเราเข้าไปนะครับผม ยู ไอ ดี ของเรานะฮะแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมสุ่มครั้งแรกครับผมเราจะได้หรือเปล่านะฮะมาดูกันทุกคน โอเคครับผมและเรียบร้อยครับผมเป็น ชิ้นส่วนนะครับผม เกลือไปครับผมก็คือเกลือแหละอืมแต่ว่าชิ้นส่วนนี้รู้สึกว่ามันจะเอามาแลกอะไรได้สักอย่างนะทุกคนนะ โอเคครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนอีกหนึ่งอันนะครับผม โอเคครับผมมาครับผมต่อกันเลยครับผมในวันนี้ฮะ ยังไงครับผม ยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเย็ดแค่เราได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะทุกคนนะครับผมสำหรับน้องคนไหนน้องๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะมาสุ่มเว็บนี้นะผมก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยละกันนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคนะครับผมก็จะมีกิจกรรมนะครับผมนี่นะครับผมซึ่ง login นะครับผมเป็นกล่องอะไรไม่รู้เนี่ยอืมเป็นกล่อง Booyah Day นะครับผมซึ่งทำภารกิจเพื่อรับรางวัลนะครับผมวันที่สิบสามนะครับผมเดือนสิบเอ็ดถึงวันที่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดเลยนะครับผมก็สองวันนะครับผมอยู่สองวันเพื่อ login เพื่อรับอันนี้นะครับผมเราก็ได้มีกิจกรรมนี้นะครับผมอ่า Booyah นะครับผมเสาร์อาทิตย์พิชิต Booyah นะครับผมก็คือ Booyah หนึ่งครั้งนะผมจะได้เป็นบัตร Gold Royal นะครับผม Booyah สามครั้งจะได้เป็น Diamond Royal นะครับผมแล้วก็ Booyah ห้าครั้งนะครับผมจะได้เป็นกระทะนะครับผมนี่เฮ้ยกระทะยังสวยเลยทุกคนไม่แน่ใจว่ามันจะถือหน้าล็อบบี้ได้หรือเปล่านะครับผมแต่โคตรเท่ครับผมโคตรเท่เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้พี่ก็มีกระทะที่เท่ๆนะครับผมก็กิจกรรมนะครับผมจะอยู่ ตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับผมถึงวันที่สิบห้านะครับผมอยู่สองวันนะครับผมก็เสาร์อาทิตย์เนาะ โอเคก็มาเล่นกันได้นะผมใครที่อยากได้ของฟรีแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีกิจกรรมนี้นะผมภารกิจอ่าภารกิจเส้นทางนักสู้นะครับผมแต่ว่านี้นะครับผมสามารถแลกได้แล้วนะครับผม มา ก็เดี๋ยวมาแลกกันเลยดีกว่าครับผมก็สิ่งที่น่าแลกก็จะมีเป็นอันนี้นะครับผมเป็นผ้าปิดปากนะครับผมแล้วก็เป็นบอร์ดนะครับบอร์ดซึ่งสวยมากนะครับผมนี่ โอเคแลกเรียบร้อยนะครับผมอ่ามีอะไรหน้าแรกบ้างเอ้ยอันนี้ก็หน้าแรกนะครับผม อ่าอันนี้ก็หน้าแรกนะครับผมแต่แรกอันนี้ดีกว่านะครับผมป้างเรียบร้อยครับผมอ่าวันที่สิบเอ็ดนะครับมีกิจกรรม login ด้วยนะครับผมก็คือ login หนึ่งวันได้บัตรสร้างห้องนะครับผมหนึ่งเกมนะครับผมสองวันได้บัตรอ่า Gold Royal นะครับผมสามวันได้บัตร Diamond Royal นะครับผมแล้วก็สี่อ่าสี่วันนะครับผมจะได้เป็นบัตร Craft Land นะครับผม อ่า login ห้าวันก็ได้เป็น skin ปืนถาวรอักไปเลยทุกคนเอ้ยเอาว่ะ เอาว่าเหมาะสำหรับสายฟรีมากเลยนะครับผมสายฟรีโคตรเยอะนะครับผม โอ้โห แล้วก็จะมีภารกิจ สี่ วี สี่ ตะลุยแบบใหม่ด้วยนะครับผมอ่า จะได้เป็นกระเป๋าหวอนี่กระเป๋าอืม กระเป๋าแฟนทอม อ่ะยังไม่มาครับผมยังบั๊กอยู่นะครับผม เล่นแผนที่ใหม่สิบห้าตานะผมได้บัตรเอ้ยได้กระเป๋านะครับผมแล้วก็สิบตาได้บัตรเป็นบัตรปืนเนี่ยบัตรสุ่มปืนนะครับผมแล้วก็เล่นสามตาจะได้เป็นบัตร Gold Royal นะครับผม โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่มันเสียเงินกันเลยดีกว่าครับผมในวันนี้ก็กิจกรรมนี้ผมเป็นกิจกรรมแก๊งสี่สีออกปฏิบัติการล่าค่าหัวนะครับ โอเค มาครับผม เข้าไปดูเลยดีกว่าครับผมตอนนี้อันนี้โลอะไรเนี่ยอ๋อ กดอันนี้หนึ่งครั้งแล้วคือ จะได้อ๋อโอเคเข้าใจละนะครับผมก็คือตอนนี้พี่มี ห้าพันหกร้อยยี่สิบสอง เพชรนะครับผมห้าหกสองสองเพชรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำดูกันดีกว่าครับว่ามันเล่นยังไงนะครับผมมาดูของรางวัลกันเลยดีกว่าครับผมก็จะเป็นของรางวัลอันนี้นะครับผมก็คือสีแดงนี่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบดาวนะครับ แล้วก็ไอ อันนี้นะครับผมนี่ ไอไต้ฝุ่นเนี่ยไอสึนามินะครับสึนามิโบลนะครับผมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับสีฟ้านะครับผมสีม่วง Twilight Bolt นะครับผมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมแล้วก็ Tornado Bolt นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนะครับผมสองชุดนี้จะเท่ากันในไอ้สองสองสามชุดนี้ เท่ากันเลยนะครับผมแล้วก็จะมีแยกชุดด้วยนะครับสำหรับอ่าไออันนี้นะครับผมอันหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยเอออันนี้ร้อยร้อยสี่สิบใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือเอามาแยกขายเป็นส่วนๆนะครับผมก็คือสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ สี่ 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 ห้า ห้าชิ้นก็ยี่สิบ สองร้อย อ่าซื้อแน่นอนครับผมซื้ออันนี้ร้อยสี่สิบถูกแน่นอนครับประหยัดกว่านะครับผมแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับผมเออ น่าสนใจน่าสนใจโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะหมดสักกี่เพชรครับผมไปครับผมมาดูกันฮะ ไป สิบครั้งครับผม ปังโอ้โหหนึ่ง สี่ ห้า หกเอ้ยได้อยู่เอาอยู่เอาอยู่ หก โอ้โหได้แต่หนึ่งวะ ได้แต่หนึ่งวะเฮ้ย อย่างเกลือ อย่างเกลือเลยทุกคน เฮ้ย เย็ดแค่เดี๋ยว เฮ้ย ได้เลยเหรอทุกคน เฮ้ย ง่ายไปเปล่าได้เลยปะวะ ได้เลยปะ ได้เลยปะทุกคน เดี๋ยวได้เลยปะ เดี๋ยวไปดูก่อนอ่ะไม่ได้นี่หว่า ได้เลยปะวะงงเนี่ย คืองงแล้วนี่ทุกคน เฮ้ยไม่ได้เลยทุกคนเฮ้ย ได้เลยเว้ยรอบเดียว เฮ้ย what the what the what the ทุกคน โอเคเดี๋ยวไปเปิดกันเลยดีกว่าครับผมปั้งเย็ดเคโอเคเราได้มาแล้วนะครับผมรอบเดียวได้เลย what what the โอ้โห โอเคครับผมเราก็ใส่ไปเลยนะครับผมโอเคทุกคนก็พี่ก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมมันชื่อชุดอะไรวะ ชื่อชุดนะครับผม Will Fire Ball นะครับผมเย็ดเค เดี๋ยวทีเดียวได้เลยเหรอ โคตรจะโอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันเลยดีกว่าครับผมว่าเราควรจะแต่งตัวแบบไหนนะครับผมโอเคแน่นอนเราก็ต้องใส่หัวค้างคาวหน่อยดีกว่านะวันนี้นะครับผมแล้วก็หน้ากากเราไม่เอาเอาเราใส่เป็นหน้ากากนี้เหมือนเดิมดีกว่านะครับผมอ่า เท่เลยทั้งวันนี้เอฟเฟกต์กระจายมากเลยนะครับผมตอนนี้ฮะเอ้ยแต่กางเกงมันเท่อยู่นะทุกคนเสื้อเอฟเฟกต์มันอาจจะเยอะไปนะครับผมเอ้ยถามว่าเท่ไหมเท่นะครับผมสำหรับกางเกงเนาะ คือมันก็เท่ทั้งทั้งชุดเลยนะครับผม แล้วเสื้อนะครับผมเสื้อเป็นซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูในโซนกันดีกว่าครับผมมันจะเท่ขนาดไหนฮะ ไปไปดูในโซนกันสักหน่อย ละกันนะครับโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เข้ามาในโซนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างเลยทีนิดทีหน่อยเลยแต่เข้ามาข้างในก็คือมันจะไม่มี เอฟเฟกต์เสื้อหรือเปล่าเนี่ยเออ หรือต้องวิ่งอะไม่ต้องวิ่งดิ กับกางเกงครับผมกางเกงจะมีเป็นอ่าเหมือนไฟนะผมแต่ว่าเสื้อเสื้อมันไม่มีเอฟเฟกต์เลยวะคือทั้งชุดมีเอฟเฟกต์แน่นอนนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้พี่ด้วยนะครับผมส่วนใครที่ อยากได้นะครับผมก็ไปลุ้นกันเอานะครับผมพี่กดไปแค่ครั้งเดียวนะครับผมส่วนใครได้น้อยกว่าพี่นะครับผมก็คือหมดน้อยกว่าพี่ก็คอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะผมคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ bye bye ทุกคน bye bye ครับจุ๊บจุ๊บ เฮ้